เพื่อนๆยุคนี้เป็นยุคของพลังงานนะ เพื่อนๆรู้ไหมมันมีการพิสูจน์แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นคลื่นพลังงาน ตัวเราก็ส่งคลื่นออกไป ความคิดของเราเราอย่านึกนะว่าเราคิดอะไรคนอื่น เขาอาจจะไม่รู้แต่มันจะไปดึงดูดสิ่งที่คิดคล้ายๆกับเราเข้ามา ดังนั้นถามว่าต้องคิดดีถูกไหมถูกต้องครูชี่พูดถึงกฎแห่งความโชคดีก็คือการคิดดี ออกไปเนี่ยมันจะส่งคลื่นดีๆ แล้วมันจะจับสิ่งดีๆเข้ามา นั่นก็คือเป็นอันแรกของกฎแห่งความโชคดี ทีนี้ครูชี่จะพูดถึง self talk การพูดกับตัวเองเนี่ยมันได้สามเด้งเพื่อนๆ เด้งแรกก็คือ เวลาที่เราพูดประโยคดีๆเนี่ย self talk เนี่ยเราจะมีความสุข เพื่อนๆรู้ไหมว่าคลื่นแห่งความสุขเนี่ยมันก็เป็นคลื่นความถี่อันเดียวกับคลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อนๆ ต้องมีความสุขก่อน และ self talk ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยนั้นที่ทำให้เพื่อนๆมีความสุข เด้งที่สองก็คือ เพื่อนๆจะปล่อยคลื่นแห่งความโชคดีออกไป แล้วมันก็จะดึงดูดโชคดีเข้ามา เด้งที่สามก็คือพูด self talk มันเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกให้ไปทำสิ่งนั้นให้เป็นความจริง เช่นเพื่อนๆบอกว่า ฉันเป็นคนค้าขายดี มีเงินเข้าบัญชีทุกวัน ฉันเป็นคนค้าขายดี มีเงินเข้าบัญชีทุกวัน เพื่อนๆพูดย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆ แล้วเพื่อนๆดูผลลัพธ์